เลดี้สระผมค่ะ เละๆ หน่อย โอ้โห ทำไมกล้องมันใหญ่อย่างเงี้ย เสื้อไม่ได้มา รอเข้ารายการ อีก 1 นาที วันนี้จะพูดเรื่องทำไมผู้หญิงเป็นโสด ผู้หญิงโสดก็คิดยังไงกับผู้ชาย แล้วก็คนที่บอกว่าทำไมกูไม่ประสบความสำเร็จสักที เพราะอะไร คนดูไม่รู้ คนฟังเท่านั้นที่รู้ บ๊ายบาย